ภาพยนตร์ไซไฟกลายเป็นเรื่องจริง จินตนาการ SUV Hybrid Plug-in ที่สามารถเดินทางไกลถึง 1,615 กิโลเมตรได้อย่างสบายๆ ด้วยราคาเริ่มต้นเพียง 8.59 แสนบาท นี่คือการเปิดตัวของ Smart 5 EHD จากแบรนด์ Smart ภายใต้เครือ Geely Group ในจีนที่กำลังสร้างความสั่นสะเทือนในวงการยานยนต์ แต่คุณคิดว่ามันจะตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคยุคใหม่ได้จริงหรือไม่ มาดูรายละเอียดกันให้ละเอียดเพื่อให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆว่าเทคโนโลยีนี้ทำงานอย่างไร และทำไมมันถึงน่าสนใจสำหรับผู้ที่ยังกังวลเรื่องการชาร์จไฟของรถยนต์ไฟฟ้าล้วน Smart ซึ่งเป็นแบรนด์รถยนต์ที่อยู่ภายใต้การดูแลของ Geely Group ในประเทศจีน ได้ประกาศราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการสำหรับ Smart 5 EHD ดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ https://autostation.com/car/smart-5-a-fel-suv-debut-in-china-to-b-launch-0/guriwadit ซึ่งเป็น SUV รุ่นแรกที่ใช้เทคโนโลยี PHEV หรือ Plug-in Hybrid ของแบรนด์นี้ โดยใช้ระบบ NordThor Hybrid 2.0 จาก Geely เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับ Geely ได้ที่ https://autostation.com/category/car/car-brand/geely/ เพื่อให้การขับขี่ราบรื่นและมีประสิทธิภาพสูงสุดมีตัวเลือกทั้งหมด 4 รุ่นย่อยราคาอยู่ในช่วง 189,900 ถึง 239,900 หยวนจีน ซึ่งเมื่อคำนวณเป็นสกุลเงินไทยจะอยู่ประมาณ 859,000 ถึง 1,080,000 บาท และนี่แหละจุดที่หลายคนอาจสงสัย ราคาแบบนี้เหมาะสำหรับครอบครัวหรือผู้ที่ต้องการความประหยัดเชื้อเพลิงมากกว่าการลงทุนในรถไฟฟ้าล้วนหรือไม่ แต่ตรงนี้แหละที่หลายคนอาจมองข้ามไป Smart 5 EHD เป็นรถ Crossover UV แบบ PHEV ที่คำว่า EHD ย่อมาจาก Electric Hybrid Drive ซึ่งเป็นทางเลือกที่ชาญฉลาดสำหรับผู้ที่กลัวปัญหาการชาร์จไฟฟ้าของรถยนต์ไฟฟ้าทั่วไป เพราะมันรวมทั้งเครื่องยนต์สันดาปและมอเตอร์ไฟฟ้าเข้าด้วยกันทำให้คุณสามารถขับด้วยไฟฟ้าล้วนในเมืองและสลับไปใช้เชื้อเพลิงเมื่อต้องการเดินทางไกล โดยไม่ต้องห่วงเรื่องสถานีชาร์จที่อาจหายากในบางพื้นที่ตัวอย่างเช่นหากคุณเดินทางในเมืองสกุลชายแดนคุณอาจใช้โหมดไฟฟ้าเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายแต่เมื่อออกนอกเมืองก็สามารถเติมน้ำมันได้ตามปกตินี่คือจุดเด่นที่ทำให้มันแตกต่างจากรถไฟฟ้าล้วนๆและน่าสนใจสำหรับผู้เริ่มต้นที่ยังไม่คุ้นเคยกับเทคโนโลยีใหม่ ในส่วนของการออกแบบภายนอกนั้นได้รับแรงบันดาลใจมาจากเวอร์ชั่นไฟฟ้าล้วน Smart 5 เรียนรู้เพิ่มเติมที่ https://autostation.com/car/smart-5-electric-suv-pre-sale-price-announce-in-china/ ที่เปิดตัวขายในปี 2024 โดยเน้นความทันสมัยในทุกมุมมองด้านหน้ามีชุดไฟหน้าที่ Smart อธิบายว่าคล้ายกับแคปซูลเวลา ซึ่งเป็นแถบไฟเลดแบบ 2 ชั้นมีเส้นไฟเลดบางๆเชื่อมต่อไฟหน้าทั้งสองข้างประกอบด้วยหลอดไฟเลดถึง 328 ชุดที่สามารถปรับความเข้มและระยะแสงได้อัตโนมัติตามสัญญาณจากระบบช่วยขับขี่ขั้นสูงทำให้การขับขี่ใน เวลากลางคืนปลอดภัยมากขึ้นเช่นการปรับแสงให้ไม่สว่างเกินไปเพื่อไม่รบกวนรถคันอื่นหรือเพิ่มความสว่างเมื่อเข้าโค้ง ตัวถังออกแบบให้เรียบเนียนพร้อมมือจับประตูแบบฝังตัวที่กลมกลืนกับพื้นผิวมือจับประตูแบบฝังจึงช่วยลดแรงต้านลมและยังมีล้อลาย Cosmo Cruiser ขนาด 19 นิ้วที่ออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์เพื่อลดแรงต้านอากาศและช่วยประหยัดพลังงานได้มากขึ้นยิ่งไปกว่านั้นยังมีลูกเล่นเล็กๆอย่างโลโก้แบรนด์ Smart ที่เสาดีที่เรืองแสงในเวลากลางคืนเพิ่มความพิเศษและทำให้รถดูโดดเด่นในสนามรถ ส่วนด้านหลังมาพร้อมชุดไฟท้ายที่คล้ายกับด้านหน้าใช้หลอดไฟเลดสีแดงอุลตราพลัสถึง 196 หลอดที่มีความยาวคลื่น 625 นาโนเมตรทำให้มองเห็นได้ชัดเจนแม้ในสภาพอากาศแย่ๆเช่นหมอกหรือฝนตกดังนั้นผู้ขับขี่หลังรถจะสังเกตเห็นได้ง่ายและช่วยป้องกันอุบัติเหตุ ในด้านขนาดมิติ Smart 5 EHD จะเหมือนกับรุ่นไฟฟ้าล้วน 100% โดยความยาวตัวรถอยู่ที่ 4,705 มิลลิเมตร กว้าง 1,920 มิลลิเมตร และฐานล้อ 2,900 มิลลิเมตร แต่รุ่น PHEV จะสูงกว่าเล็กน้อยที่ 1,710 มิลลิเมตร เมื่อเทียบกับรุ่น EV ที่ 1,705 มิลลิเมตร ซึ่งหมายถึงความสูงเพิ่มขึ้น 5 มิลลิเมตร เพื่อรองรับส่วนประกอบไฮบริดทำให้ห้องโดยสารกว้างขวางขึ้นและเหมาะสำหรับครอบครัวที่ต้องการพื้นที่มากขึ้น ภายในห้องโดยสารนั้นได้แรงบันดาลใจจากรุ่นเบลหรือรถยนต์ไฟฟ้าล้วนทั้งหมดตกแต่งด้วยวัสดุโครเมียมที่มีความประณีตมีเฉดสีภายในให้เลือก 2 แบบได้แก่สีน้ำตาลอ่อนชื่อ Light Honey Brown และสีดำชื่อ Obsidian Black เพื่อให้ผู้ใช้ปรับแต่งได้ตามความชอบส่วนตัว แผงแดชบอร์ดออกแบบให้เป็นหน้าจอแบบเต็มพื้นที่ด้านหน้าเริ่มจากหน้าปัด LCD ขนาด 10.3 นิ้วที่อยู่หลังพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน 3 ก้านมาพร้อมจอคู่ AMOLED Ultra CLEAR 2 5K ขนาดใหญ่ในรูปทรงรีแบ่งเป็นหน้าจอควบคุมกลางขนาด 13 นิ้ว และหน้าจอสำหรับผู้โดยสารข้างหน้า 13 นิ้วรวมเป็นจอเดียวกันรองรับการโต้ตอบด้วยเสียง และยังมีหน้าจอ ARHUD ขนาด 25.6 นิ้วที่แสดงข้อมูลสำคัญบนกระจกหน้ารถทำให้คุณไม่ต้องละสายตาจากถนนเช่นแสดงป้ายจราจรหรือคำแนะนำการนำทางแบบเสมือนจริงซึ่งช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยและสะดวกยิ่งขึ้นเหมือนกับมีผู้ช่วยส่วนตัวที่คอยเตือนเรื่องต่างๆเบาะนั่งคู่หน้าใช้ระบบ Zero Gravity ที่ปรับเอนได้สูงสุดถึง 121 องศาพร้อมฟังก์ชันนวดเพื่อผ่อนคลายหลังการขับขี่นานๆและสามารถพับลงให้ราบเป็นที่นอนขนาด King Size หรือ Queen Size เหมาะสำหรับการพักผ่อนระหว่างการเดินทางไกลเช่นเที่ยวครอบครัวที่ต้องการพักค้างคืนในรถ นอกจากนี้ยังมีไฟ Ambient Light 256 สีที่เปลี่ยนสีตามจังหวะของเสียงดนตรีและระบบเสียง Sennheiser พร้อมลำโพง 20 ตำแหน่งรวมถึงลำโพงพกพาแบบถอดได้เพื่อความบันเทิงที่สมบูรณ์แบบ พื้นที่เก็บสัมภาระท้ายรถมีความจุ 625 ลิตร และสามารถขยายเป็น 1,525 ลิตร ได้เมื่อพับเบาะหลังลงทำให้เหมาะสำหรับการขนสัมภาระเยอะๆ เช่นของใช้ในการเดินทางหรืออุปกรณ์กีฬา ในด้านความปลอดภัยมีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่อัจฉริยะชื่อ Smart Pilot Assist พร้อมเรดาร์บนหลังคาด้านหน้ากล้อง 12 ตัวเรดาร์คลื่นมิลลิเมตร 5 ตัว และเรดาร์อัลตราโซนิก 12 ตัวสามารถทำงานฟังก์ชันต่างๆ เช่นการตรวจจับโนสำหรับความเร็วสูงและในเขตเมืองโดยไม่ต้องใช้แผนที่ละเอียดสูงรวมถึงถุงลมนิรภัยมาตรฐาน 7 ตำแหน่งเพื่อป้องกันอุบัติเหตุอย่างครอบคลุม สำหรับระบบขับเคลื่อนของ Smart 5 EHD ใช้เทคโนโลยี NordThor Hybrid 2.0 จาก Geely ดูข้อมูลเพิ่มเติมที่ https://autostation.com/category/car/car-brand/geely/ ซึ่งเป็นระบบ Plug-in Hybrid รวมเครื่องยนต์ 15T รุ่น BC15 CF4 ให้กำลังสูงสุด 120 กิโลวัตต์ หรือ 161 แรงม้าแรงบิดสูงสุด 255 นิวตันเมตร ทำงานรวมกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่ล้อหน้าให้กำลัง 200 กิโลวัตต์ หรือ 268 แรงม้าแรงบิด 380 นิวตันเมตร มาพร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตจาก CATL มี 2 ขนาดให้เลือกคือความจุ 20 กิโลวัตต์ชั่วโมงวิ่งในโหมดไฟฟ้าล้วนได้ 120 กิโลเมตร รวมระยะทางครอบคลุมถึง 1,483 กิโลเมตร และขนาด 41.46 กิโลวัตต์ชั่วโมงวิ่งไฟฟ้าล้วนได้ 252 กิโลเมตร รวมระยะทาง 1,615 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน CLTC ซึ่งนี่แหละจุดที่อาจสร้างความถกเถียงหลายคนอาจสงสัยว่าการผสมระบบไฮบริดนี้คุ้มค่ากว่า EV ล้วนหรือไม่โดยเฉพาะในยุคที่รถไฟฟ้าล้วนกำลังพัฒนาอย่างรวดเร็วแต่สำหรับบางคนมันเป็นทางเลือกที่สมดุลระหว่างความสะดวกและต้นทุน และนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้ามไป Smart 5 EHD ที่วางจำหน่ายในจีนมีเฉดสีให้เลือก 5 สีได้แก่สีเทา Canyon Grey สีบรอนซ์เงิน Cyber Silver สีทอง Gold Sand สีขาว Particle White และสีน้ำเงินเข้ม Starry Blue เพื่อให้ผู้ซื้อปรับแต่งให้เข้ากับสไตล์ของตัวเอง ในที่สุดคุณคิดอย่างไรกับการเปิดตัวรถยนต์ไฮบริดแบบนี้ มันจะกลายเป็นตัวเลือกยอดนิยมในไทยหรือไม่โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับรถยนต์ไฟฟ้าล้วนที่มีราคาถูกกว่า หรือว่าคุณเห็นว่าเทคโนโลยี PHEV นี้ยังมีข้อด้อยในแง่ของการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ แชร์ความคิดเห็นของคุณในส่วนคอมเมนต์ด้านล่างและมาคุยกันว่ามันจะเปลี่ยนอนาคตการเดินทางอย่างไร